เคยคิดไหมว่าสิ่งที่เล็กที่สุดในโลก อาจเป็นคำตอบของโรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา ล่าสุดมีข่าวที่สะเทือนวงการแพทย์ทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียค้นพบว่า พิษผึ้งสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดดื้อยาได้ 100% ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหม แต่เบื้องหลังคือเมลิติน สารในพิษผึ้งที่มีกลไกเฉพาะในการเจาะเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็งให้แตกตัว โดยไม่ทำลายเซลล์ปกติรอบข้าง นี่คือความต่างจากเคมีบำบัดทั่วไป ที่มักฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่พิษผึ้งกลับทำงานอย่างแม่นยำเหมือนศัลยแพทย์ระดับโมเลกุล งานวิจัยนี้ถูกตีพิมพ์ใน Nature Precision Oncology และกำลังถูกต่อยอดด้วยเทคโนโลยีนาโนพาร์ติเคิลเพื่อควบคุมการนำส่งเมลิตินอย่างปลอดภัยเข้าสู่เซลล์มะเร็งโดยตรง ถ้าผลวิจัยนี้เดินหน้าสำเร็จ นี่อาจเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการรักษามะเร็ง จากการต่อสู้ที่เจ็บปวด กลายเป็นการรักษาที่หย่อนโยนแต่ทรงพลัง และสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ ธรรมชาติไม่ได้ต้องการให้เราพึ่งแค่เทคโนโลยีเสมอไป เพราะบางครั้งคำตอบของชีวิตมันอยู่รอบตัวเรา เพียงแค่เรายังไม่มองเห็น เหมือนผึ้งตัวเล็กๆ ที่เราเคยมองข้าม แต่วันนี้มันอาจเป็นตัวเปลี่ยนโลกทางการแพทย์ก็ได้ ธรรมชาติไม่เคยหยุดสร้างสิ่งใหม่ แต่บางทีมนุษย์ต่างหากที่หยุดฟังเสียงของมัน